สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง part นะครับรูปนี้กัน จะเห็นว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะครับกว่ารูปผ่านๆมา จำหลักการได้ไหมครับว่า ผมให้หลักการไว้ยังไงในการสร้าง part นะครับ เราควรจะสร้างส่วนที่เป็นส่วนหลักนะครับ ที่สามารถสร้างส่วนอื่นต่อๆไปได้ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ เรามาดูว่า เราจะสร้างส่วนไหนก่อนได้บ้าง ส่วนหลักนะครับที่สามารถสร้างได้เนี่ยในรูปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของฐานนะครับ ของใครจะเริ่มเขียนนะครับสี่เหลี่ยม บน top plane นะครับ แล้วยืดออกมาก็ได้ แต่รูปนี้เนี่ยส่วนโค้งนะครับ บริเวณนี้เนี่ยถ้าเราเขียนนะครับเป็นเส้นโค้งตรงนี้นะครับ แล้วก็มีฐานเนี่ย แล้วเรายืดออกนะครับทั้งสองข้าง ก็สามารถเขียนได้ในคำสั่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเขียนจาก หน้าตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยืดออกทั้งสองข้าง ตอนนี้ผมเข้ามาหน้า part เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเลือก plane กัน plane ที่เราจะสร้างนะครับ ก็ต้องขนานกับ ผิวด้านนี้ใช่ไหมครับ เพื่อจะได้มุมมองของภาพ isometric ที่เหมือนกัน เรามาดูนะครับ ผมก็จะใช้ front plane นะครับ เลือก front plane เลือกสเก็ตนะครับ เขียนเส้นตรงนะครับ เส้นตรงนะครับ ผมติ๊ก option ตรงนี้ครับที่เป็น mid point line เราจะได้เส้นตรงที่จุด mid point นะครับ อยู่บนตรงกลางพอดีนะครับ จากนั้นบอกขนาดนะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนา สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนา สิบสอง อ่าในส่วนโค้งข้างบน สามสิบสอง นะครับคำสั่งที่เราจะเขียนส่วนโค้งตรงนี้ก็จะเป็น arc arc นะครับ รูปแบบเป็น center point arc นะครับ จุด center อยู่ตรงนี้คลิกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ตัด อาร์ สามสิบสอง ในส่วนตรงนี้นะครับ ช่องว่างตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยทำนะครับ เนื่องจากผมจะ เอาผิวด้านล่างนะครับ extrude ทรงกระบอกอันนี้ขึ้นมาก่อน อ่ะผมก็ extrude ไปก่อน extrude นะครับ หนึ่งร้อย จะเห็นว่าสองข้างมันสมมาตรกันใช่ไหมครับ พยายามให้ plane ของเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง ก็เลือกเป็น mid plane กดเครื่องหมายถูก เราได้ลักษณะนี้แล้ว จากนั้นนะครับผมจะใช้ผิวด้านใต้นะครับ สเก็ตวงกลมนะครับ เพื่อ extrude ขึ้นไป diameter เจ็ดสิบ นะวงกลมผมอยู่ข้างใต้นะครับ หนาขึ้นไป เจ็ดสิบสอง ก็ไปที่ Extrude เจ็ดสิบสอง กลับด้านนะครับ กดเครื่องหมายถูก จากนั้นนะครับผมจะมาเขียนวงกลมนะครับ diameter สามสิบหก ข้างบน เพื่อทำเป็นรูลงไป สามสิบหก เลือกเป็น Extrude Cut นะครับ เลือกเป็น Up to Next อ่า มาส่วนตรงนี้ครับ ก็จะเขียนเส้น ตรงนี้เหมือนเดิม เลือกผิวฝั่งนี้นะครับ เขียนเส้น คำสั่งลาย เลือกลายเป็น mid point line นะครับ ให้จุด mid point อยู่ตรงกลาง เพราะสองฝั่งมันเท่ากัน สร้างเส้น ผมบอกขนาดตรงนี้ไปก่อน กว้าง ห้าสิบ หนา ห้า นะครับ ห้าสิบ หนา ห้า คำสั่งส่วนโค้ง arc นะครับ เป็น center point arc เหมือนเดิม รัศมี สิบหก ส่วนนี้ก็ตัด ก็ไปใช้คำสั่ง extrude cut นะครับเลือกเป็น up to next ด้านใต้ก็จะดันตัดไปลักษณะนี้ กดเครื่องหมายถูก ต่อมานะครับ ก็มาตัดส่วนนี้นะ ตัดส่วนนี้ เดี๋ยวผมจะใช้เพลนตรงนี้แล้วกันนะครับ เลือกผิวด้านข้างนะครับ เลือกสเก็ต เขียนเส้นตรง เขียนเส้นศูนย์ขึ้นมาสักเส้นหนึ่งนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับที่มุม จากแบบตรงนี้กว้าง ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ลึกลงมา ยี่สิบห้า ห้าสิบ สองข้างนะ ลึกลงมา ยี่สิบห้า ทั้งสองด้านนี้มีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับ สองด้านนะครับขนาดเท่ากัน เพราะผมจะ mirror นะครับ profile sketch มาอีกด้านหนึ่งเลย ตรงนี้ก็เลือกเส้นที่ต้องการ mirror นะครับ ตรงนี้ก็เลือกตรงกลาง ในส่วนนี้นะครับ ส่วนร่องเนี่ยเราสามารถสร้างได้เหมือนกันนะครับ ก็สร้างไปทีเดียวเลย สี่เหลี่ยม อ่ะทำยังไงให้ point อยู่กลางนะครับของเส้น ก็เลือกที่เส้นเลยนะครับ เลือกที่ point ของเส้นตรงนะครับ เลือกเป็น mid point นะครับอ่ะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ดูนะ กำหนดขนาด กว้าง สิบหก ลึกลงมาจากขอบนะครับ ตรงนี้ สี่สิบแปด สิบหก จากขอบผิวด้านบนนะครับ ลึกลงมา สี่สิบแปด ตรงนี้บังคับให้ collinear นิดนึง ก็ได้ประมาณนี้เนาะเห็นไหมครับ สเก็ตเราก็อยู่อย่างนี้นะ ก็ไปที่คำสั่ง extrude cut นะครับ เลือกเป็น up to next นะครับ up to next ก็คือการตัดนะครับ ไปยังผิวถัดไป จะมีปัญหาสำหรับตรงกลางนี้ใช่ไหมครับว่าผิวถัดไปก็คือผิวนี้นะครับ ไม่สามารถตัดฝั่งนี้ได้ เราก็เลือกเป็น through all through all คือตัดไปตลอดเลยนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูกไป มาดูนะครับ การแก้ไข plane ในการ sketch cut สามของผมเนี่ย จะใช้ผิวด้านนี้ใช่ไหมครับ เป็นเลือกสเก็ตบังเอิญถ้าเกิดว่าใครเลือกผิวนะครับในการสเก็ตเนี่ยผิด เราสามารถแก้ได้นะครับ ไปแก้มันได้ ให้คลิกขวาที่สเก็ตนะครับ ตรงนี้ถ้า edit sketch ก็คือเข้าไปแก้ไขขนาดนะครับ ในเรื่องของสเก็ตมีด้านขวานะครับ edit sketch plane ก็คือการเลือกแก้ไข plane นะครับในการสเก็ตเลือกนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก plane ใหม่ face ก็คือผิวด้านนี้ใช่ไหมครับ ผมต้องการอ่าผมแก้ต้องการว่าให้ผิวมันให้สเก็ตของผมเนี่ยไปอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้มี plane อะไรบ้างที่อยู่ตรงกลาง ก็มี front plane นะครับ โดยข้อแนะนำนะครับที่สามารถแก้ไข plane ลักษณะนี้ได้ก็คือ plane ทั้งสอง plane plane เก่าและ plane ใหม่ที่เราเลือกเนี่ยจะต้องขนานกันอย่างเช่นอันนี้นะครับ ผิวของ plane ที่เราสเก็ตนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็คือผิวด้านนี้ใช่ไหมครับ กับ front plane ที่มันขนานกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ได้ แต่ถ้าไม่ขนานกันนะครับสเก็ตอาจจะมีปัญหารูปแบบอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ผมก็มาเลือกเป็น front plane เลย ในช่องนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น front plane นะครับ ผมก็กดเครื่องหมายถูก เรามาดูนะครับ เห็นไหมสเก็ตเราย้ายนะครับ ย้ายเลยนะครับ มาอยู่บน front plane เรียบร้อยแล้วไอ้แล้วทีนี้ทำไงต่อ สองข้างให้มันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมไปแก้เป็น edit feature นะครับ คลิกที่ feature แล้วก็เลือก edit feature direction หนึ่ง นะครับ ก็คือฝั่งด้านนี้ใช่ไหมครับ และอีกด้านหนึ่งนะครับ direction สอง มาติ๊กเครื่องหมายถูก เลือกเป็น up to next ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมกดเครื่องหมายถูกไปเลย ก็แล้วแต่ใครจะใช้วิธีไหนนะครับ ได้เหมือนกัน จากนั้นผมจะมาเขียนรูนะครับ รูตรงนี้ เลือกผิวนะครับ ด้านข้างกดสเก็ตก็เขียนวงกลมหนึ่งวงนะครับ จุด center ของวงกลมนะครับ อยู่แนวเดียวนะครับ กับจุด origin ขนาดจากขอบนะครับ สิบสอง diameter สิบ นะก็ไปเลือก extrude cut blind นะครับ ผมถ้าเปลี่ยนเป็น up to next นะครับ ก็จะตัดมาแค่ผิวตัดไปนะครับ ผมเลือกเป็น through all นะครับ หรือ up to surface นะครับ ก็ตัดไปยัง surface ที่เราเลือก เพราะฉะนั้นผมจะเลือกผิวด้านนี้นะเพราะฉะนั้นโปรแกรมก็จะตัดแค่ผิวนี้นะครับ เผื่อว่าของใครมีชิ้นงานงานอื่นเนี่ย มีเนื้อฝั่งนี้นะครับ โปรแกรมก็จะไม่ตัดมาทะลุนะครับจากนั้นนะครับ มาดูส่วนของ Fillet แล้วก็ทำรูตรงนี้นะครับ อาร์ สิบหก คลิกที่คำสั่ง Fillet ก็ได้นะครับ หรือมาคลิกที่มุมเลยก็ได้ คลิกที่มุมนะครับ จะมี shortcut ที่เป็น Fillet ขึ้นมาให้ ใส่ขนาดครับ สิบ สิบหก แล้วก็เลือกมุมนะครับ ทุกด้านนะครับที่ต้องการ Fillet จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ในส่วนของรูนะครับ ก็จะใช้ผิวด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เลือกผิวนะฮะเลือกสเก็ต จะเห็นว่านะครับ วงกลมของรูเนี่ยครับ จะร่วมศูนย์อยู่กับขอบของที่เรา fillet ไปเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเขียนนะครับ เส้นวงกลมนะครับ ให้ร่วมศูนย์กับ อาร์ สิบหก ตรงนี้ ก็ชี้ไปที่ขอบนะครับ จะมีจุด center ขึ้นมาให้ ก็คลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนกัน ชี้ที่ขอบเส้นนะครับ จากนั้นกำหนดขนาด diameter สิบหก ทั้ง สี่ รูเท่ากัน กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วเลือกทั้งหมด แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นก็ Extrude Cut นะครับ เลือกเป็น Up to Next กดเครื่องหมายถูก ทีนี้เหลืออะไรนะครับ เหลือครีบตรงนี้นะครับกับ fillet ซึ่งครีบเนี่ยจะมีคำสั่งเฉพาะนะครับในการสร้างครีบ ก็คือ lip lip ก็คือคำสั่งในการสร้างครีบนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงของชิ้นงาน หลักการในการสเก็ตนะครับ เพื่อใช้คำสั่ง lip การเขียนเส้นบูรณาบนะครับ ที่ขนานกับผิวด้านข้างของครีบ เรามาดูผิวด้านข้างนะครับ ตรงนี้ ผิวด้านข้างก็คือผิวนี้ครับที่เป็นสามเหลี่ยมนี่นะฮะ ลองดูว่า plane ของเราเนี่ยมี plane ไหนบ้างที่ขนานนะครับ แล้วก็ plane เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางของครีบ ก็มี front plane นะครับ เราเลือก front plane กดสเก็ต จากนั้นสเก็ตยังไงนะครับ สเก็ตแค่เป็นเส้นเส้นเดียวนะครับ แล้วบอกขนาดนะครับ จากขอบมาฝั่งนี้สิบ ด้านนี้กับความสูงนะครับ ยี่สิบ เขียนแค่เส้นเส้นเดียวนะครับ ประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับมาเลือกคำสั่ง lip เส้นที่เราเขียนนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับของครีบพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาครีบนะครับในแบบเนี่ยสิบมิล รูปแบบในการเลือกนะครับ ก็จะออกมาข้างละห้ามิล ถ้าเราสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ รูปแบบตอนนี้ทั้งสองข้างสิบมิล ก็เลือกเป็นรูปแบบนี้ ความหนาของครีบก็คือสิบมิลนะครับ ลูกศรนะครับ ลูกศรตรงนี้นะครับ คือทิศทางในการสร้างครีบ ถ้าของใครนะครับ ลูกศรอยู่ด้านนอกเนี่ย ครีบจะสร้างไปข้างนอกนะครับ แต่กรณีนี้สร้างไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ข้างในนะครับ กดประมาณนี้นะ ก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งทำยังไงนะครับ เราสามารถ mirror ได้ เราก็เลือกคำสั่ง mirror นะครับ เลือก plane ที่อยู่ตรงกลาง plane อะไรอยู่ตรงกลางบ้าง อ่ะ มี right plane นะครับ ได้อยู่ feature ที่เราต้องการ mirror ก็คลิกที่ตัวครีบเลย กดเครื่องหมายถูก จากนั้นมีอะไรครับตรงนี้ fillet นะครับ อาร์ สาม fillet อาร์ สาม นะครับ เลือกคำสั่ง fillet ในการเลือกคำสั่งนะครับ เรื่องของ fillet หรือคำสั่งอื่นๆนะครับ เราไม่ควรคลิกผิวหรือคลิกเส้นไว้นะครับ ถ้าเราคลิก เรื่องของเส้นไว้เนี่ย เมื่อเราเข้าคำสั่งนะครับ โปรแกรมจะ เลือกเส้นนั้นให้เลย อย่างเช่นคนนี้ผมคลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วไปเลือกที่ fillet เนี่ย โปรแกรมก็จะเลือกส่วนที่เราต้องการ fillet ให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเผลอคลิกนะครับ ให้เรากด อี เอส ซี ก่อนทุกครั้งนะ เมื่อเรากด อี เอส ซี นะครับ ไอ้ส่วนที่เราเลือกอยู่เนี่ยก็จะไม่โดนเลือกนะครับ ก่อนที่จะเข้าคำสั่งนะครับ ก็เลือกคำสั่ง fillet อ่า ตรงนี้ก็ต้องการส่วนไหนนะครับ ก็เลือก อ่า อาร์ สาม อ่า มุมนะครับ ด้านนี้ ผมพยายามทำให้เส้นมันต่อกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กดเครื่องหมายถูกไป ใช้ fillet เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมถ้า เราทำให้เส้นตรงนี้ต่อนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกส่วนอื่นแล้ว ตรงนี้ก็ fillet โปรแกรมจะเลือกให้อัตโนมัตินะครับ กรณีที่เป็น tangent นะครับ ส่วนที่เป็น tangent โค้งพวกนี้นะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับ ก็จะกดเครื่องหมายถูก รูปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนในการสร้างเนี่ยของแต่ละคนอาจจะไม่ต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ หรือ เมื่อนักศึกษาสร้าง part ขึ้นมาแล้วเนี่ยพยายามฝึกนะครับว่า part ชิ้นเนี่ยสามารถสร้างด้วยวิธีอื่นได้อีกหรือเปล่านะครับ พยายามทำซ้ำนะครับทำบ่อยๆ ทำในรูปแบบอื่นนะครับ เราก็จะมีทักษะเพิ่มขึ้นนะครับ